สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้มีใจรักในงานฝีมือ หรือแค่ชอบดูคนอื่นทำแล้วฝันหวานตาม ต๋องเองครับ ผู้ที่เคยเชื่อมั่นในพลังของสองมือเรานี้จะสร้างสรรค์สิ่งใดก็ได้ ถ้ามี YouTube สอน คุณเชื่อไหมครับ ไอ้คลิป DIY ใน YouTube เนี่ย มันคือกับดักมายาชั้นยอด มันคือไวรัสความอยากทำที่แพร่กระจายเร็วกว่าไข้หวัดใหญ่ พอดูจบปุ๊บนะ โอ้โห ไฟในตัวมันลุกโชน ความรู้สึกเหมือนเราเป็น Bob the Builder กลับชาติมาเกิด แค่นี้เองเหรอ ง่ายจะตาย ฉันก็ทำได้ เรื่องมันเริ่มจากผมเห็นคลิปสอนทำชั้นวางของติดผนังสุดชิค สไตล์มินิมอลจากไม้พาเลทครับพี่น้อง ในคลิปนะ โอ้โห พิธีกรซึ่งหน้าตาดีดี แถมยิ้มหวานตลอดเวลา หยิบไม้พาเลทเก่าๆมา ป๊อกแป๊กแป๊ก ทาสีฉึบฉับ ไม่ถึง สิบ นาที ปิ้ง กลายเป็นชั้นวางของสุดหรู วางหนังสือ สองสาม เล่ม มีกระถางต้นไม้เล็กๆ ประดับ แสงแดดอ่อนๆ ส่องลงมา อื้อหือ ชีวิตดีดี ไอเราก็แบบ เฮ้ย บ้านกูก็มีไม้พาเลทเก่าๆ หลังบ้านนี่หว่า เอาวะ ลองดูสักตั้ง ความฮึกเหิมมาเต็มร้อย อุปกรณ์เหรอ ค้อน มี ตะปู มี เลื่อย เออ ยืมข้างบ้านแป๊บ สี เดี๋ยวไปซื้อ สว่าน เออ ใช้แรงทุบเอาแล้วกัน วันแรกของการเป็น DIY Master ครับ ภารกิจแยกชิ้นส่วนไม้พาเลท ในคลิปนะ พิธีกรใช้ชะแลง งัด ปึ๊ก ปึ๊ก ไม้หลุดออกมาสวยงาม พอตาผมทำบ้าง แกรบ ครืด ปัง ไม้ไม่หลุดครับ ตะปูงอ ชะแลงแทบหัก เหงื่อแตกพลักพลัก ผ่านไปครึ่งวันได้ไม้ออกมาสามแผ่น สภาพเหมือนผ่านสงครามโลกครั้งที่สอง เอาวะ ยังไหว ขั้นตอนต่อไป ตัดไม้ตามขนาด ในคลิปนะ พิธีกรเอาตลับเมตรวัด ขีดเส้น เอาเลื่อยไฟฟ้าลาก ชืด ไม้ขาดตรงเป๊ะสวยงาม พอตาผม วัดแล้ววัดอีก ขีดเส้นด้วยดินสอไอเกียที่เก็บมาจากครั้งที่แล้ว เอาเลื่อยมือที่ยืมมา ค่อยๆเลื่อย ซ้ายที ขวาที เอียงบ้าง เบี้ยวบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ ไม้แต่ละท่อนยาวไม่เท่ากันสักอัน บางอันก็สั้นไป บางอันก็ยาวเกิน บางอันปลายแหลมยังกับหอก ไม่เป็นไร เรามีคติประจำใจ เบี้ยวบ้างก็ยังเป็นไม้ ขั้นตอนต่อไปประกอบร่าง ในคลิปนะ เขาทากาว เอาตะปูตอก ป๊อกป๊อกแน่นปึก สวยงาม พอตาผม ทากาว เยิ้ม เอาตะปูวาง เล็ง แล้วก็ตอก โป๊ก อาร์ค ตะปูไม่เข้าไม้ครับ เข้าเนื้อกูเนี่ย เลือดซิบซิบ ได้แผลเป็นที่ระลึกจากการเป็นช่างไม้ฝึกหัด แต่ผมไม่ท้อ เลือดนักสู้ DIY มันแรง ผมพยายามตอกใหม่ คราวนี้ตะปูเข้าไม้ครับ แต่มันทะลุไปอีกฝั่ง แล้วก็งอเป็นตัวยู โอ้โห ศิลปะ ชั้นวางของของผมเริ่มมีรูปร่างที่ประหลาดมากขึ้นเรื่อยๆ มันไม่เหมือนชั้นวางของในคลิปเลยสักนิด มันเหมือนงานศิลปะ abstract ที่ทำจากเศษไม้มากกว่า มาถึงขั้นตอนทาสี อันนี้ผมมั่นใจ กูมีพรสวรรค์ด้านศิลปะ ในคลิปนะ เขาทาสีขาวนวล สวยละมุน ดูมินิมอลมินิมอล ผมก็ซื้อสีขาวมา เปิดกระป๋อง กลิ่น อื้อหือหอมชื่นใจ เอาแปรงจุ่ม แล้วก็ละเลง ผลปรากฏว่าสีมันไม่สม่ำเสมอครับ บางที่ก็หนาเตอะ บางที่ก็บางจนเห็นเนื้อไม้ แล้วไอ้รอยตะปูที่ตอกพลาด รอยไม้ที่แตก พอทาสีขาวทับไป โอ้โห มันเด่นขึ้นมาเลยครับ เหมือนเป็นจุดขายของชั้นวางของอันนี้ ชั้นวางของสไตล์ดิบเถื่อน ร่องรอยประสบการณ์ ระหว่างที่รอมันแห้งนะครับ ผมก็ไปดูคลิปอื่นต่อ วิธีทำโคมไฟจากขวดพลาสติก วิธีทำกระถางต้นไม้จากยางรถยนต์เก่า วิธีทำโซฟาจากลังกระดาษ โอ้โห ความอยากทำมันพุ่งพล่าน ผมรู้สึกเหมือนตัวเองมีพลังพิเศษ อยากจะเปลี่ยนขยะทุกชิ้นในบ้าน ให้กลายเป็นของแต่งบ้านสุดหรู กลับมาที่ชั้นวางของสุดชิคของผม หลังจากสีแห้ง ซึ่งใช้เวลานานกว่าในคลิปประมาณ สาม เท่า ผมก็ลองเอาไปติดผนังครับ ในคลิปนะ เขาใช้สว่านเจาะ ใส่พุก ขันสกรู แน่นเปรี้ย พอตาผมไม่มีสว่านครับจำได้ไหมครับ ผมก็เลยเอาตะปูตัวใหญ่ๆ ตอกอัดเข้าไปเลย โป๊ก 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 ผนังปูนร้าวสิครับ แต่ชั้นวางของติด ติดแบบเอียงเอียงหน่อย โยกเยกนิดๆ แต่ติด ผมลองเอาหนังสือสองสามเล่มไปวาง วางปุ๊บ ครืด โครม ชั้นวางของที่ผมบรรจงสร้างมากับมือ และนิ้วที่บาดเจ็บ พร้อมกับหนังสือร่วงลงมากองกับพื้น ฝุ่นตลบอบอวน ความฝันสลายในพริบตา เหลือแต่ซากอารยธรรม DIY กองอยู่ตรงหน้า กับรอยตะปูเบิ้ลเริ่มบนผนัง และความรู้สึกที่ว่ากูทำอะไรลงไปวะเนี่ย คุณเชื่อไหมครับ ไอ้ของที่ผมตั้งใจจะประหยัดโดยการทำเองเนี่ย สรุปแล้ว ค่าไม้ที่ซื้อมาเพิ่มเพราะอันเก่าพัง ค่าสี ค่าตะปู ค่าพลาสเตอร์ยา ค่ารถไปโรงพยาบาล รวมๆแล้วแพงกว่าซื้อสำเร็จรูปอีก แล้วไอ้ของที่ออกมาหน้าตามันก็เป็นเอกลักษณ์เกินไป ไม่กล้าโชว์ใคร ต้องแอบเอาไปซ่อนไว้หลังตู้ กลัวเพื่อนมาบ้านแล้วถามว่า ไอ้กองไม้นั่นอะไรอะต๋อง งานศิลปะเด็กป สอง เหรอ ตั้งแต่นั้นมานะครับ ผมได้บทเรียนราคาแพงมากว่า หนึ่ง ไอ้ที่เห็นในคลิป YouTube ว่าง่ายๆน่ะ ส่วนใหญ่มันไม่ง่ายสำหรับมือใหม่อย่างเรา เขามี skill เขามีเครื่องมือ เขามีการตัดต่อ สอง พรสวรรค์กับความพยายามมันต้องมาคู่กัน มีแต่ความพยายามอย่างเดียว บางทีมันก็ได้แค่ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพังอยู่ที่นั่น สาม บางอย่างซื้อเขาเถอะครับ ประหยัดทั้งเงิน ประหยัดทั้งเวลา และที่สำคัญประหยัดนิ้วของคุณด้วย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคันไม้คันมือ อยากจะ DIY ตาม YouTube นะครับ ผมขออวยพรให้โชคดี แล้วถ้าผลงานออกมาไม่ตรงปก ก็อย่าเสียใจไปครับ อย่างน้อยคุณก็ได้เรื่องเล่าสุดฮามาเล่าให้เพื่อนฟังเหมือนผมไงล่ะครับ สำหรับวันนี้ต๋องข้างบ้าน ขอตัวไปเก็บกวาดซากโปรเจกต์ DIY ที่ยังค้างคาอยู่อีกหลายชิ้นก่อนนะครับ สวัสดีครับ